เกี่ยวข้องกันนะครับผม ก็โดยปกติแล้วเนี่ยอาการปวดระดูเนี่ยสามารถพบได้ทั่วไปนะครับในสตรีวัยเจริญพันธุ์นะครับ อาการปวดระดูเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะครับ ก็คือชนิดปฐมภูมิ ปฐมภูมิเนี่ยก็คือ ไม่มีพยาธิสภาพนะครับ ส่วนอาการปวดระดูชนิดทุติยภูมินะครับที่พบได้บ่อยก็มักจะเกิดจากเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเยื่อบุมดลูกเนี่ยจะอยู่ภายในโพรงมดลูกนะครับ แต่ถ้ามีการกระจายออกไปนอกโพรงมดลูกนะครับ ก็จะทำให้สตรีผู้นั้นเนี่ยมีอาการปวดระดูนะครับ หรือบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการปวดขณะมีเพศสัมพันธ์ ปวดขณะขับถ่าย ปัสสาวะหรืออุจจาระนะครับ โดยอาการปวดเนี้ยมักจะมีอาการหนักหรือว่ารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆเดือนนะครับ หากท่านมีอาการปวดในลักษณะนี้นะครับ ก็แนะนำให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ